สวัสดีครับ ผมจาก Jeab Khemsamrit IOT นะครับ เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไว้นะครับ ผมจะมานำเสนอขั้นตอนการใช้แอป Blynk นะครับ อันนี้เรามาทำความรู้จักแอป Blynk กันก่อนนะครับ เมื่อก่อนแอป Blynk จะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่า Blynk 0.1 นะครับ หน้าตาก็จะมีการ เรียกโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี widget ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งาน แล้วก็มีการประกาศขา I/O ต่างๆนะครับ แอป Blynk อันนี้ใช้งานร่วมกับโปรแกรม Arduino นะครับ แต่ปัจจุบันนี้แอป Blynk ได้พัฒนาและเปลี่ยนเป็น Blynk 2.0 นะครับ หรือ Blynk IoT ซึ่ง Blynk ตัวแรกนี้ ข้อดีก็คือ เราจะใช้ widget ต่างๆ ได้แบบ ค่อนข้างฟรีนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณ Energy หรือพลังงานที่เรามีนะฮะ ตอนแรกเขาจะให้มาประมาณ 2,000 Energy นะครับ เราก็เลือกใช้ widget ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการจะใช้กับงานที่เราต้องการจะทำนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ Blynk IoT เปลี่ยนให้เราชำระ ค่าบริการเป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งแต่เขาก็ยังมี widget ฟรีให้ใช้อยู่นะครับ เช่นปุ่ม button หรือ ปุ่มพื้นฐานต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครนะครับ อย่างแรกที่เราจะใช้ Blynk ได้เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการสมัครสมาชิกก็ อันนี้ผมในนี้ผมสมัครไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปให้ดู วิธีการสมัครก็คือกรอกอีเมล ขั้นแรกก็ถ้าเรายังไม่เคยสมัครเลยก็ create new account ไปนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลไป แล้วก็ sign ไป แต่นี้ผมสมัครไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาล็อกอินให้ดู อันนี้ของผมก็อันนี้นะฮะ ผิดอัน สักครู่นะครับ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น พอเราสมัคร ไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร อุปกรณ์ต่างๆที่เราได้ทำไว้นะครับ จะเป็น ไดร์ต่างๆที่เราได้ทำไว้ อันนี้ที่ผมทำไว้ก็จะเป็น ควบคุม relay นะฮะ เดี๋ยวไปดู dashboard เดี๋ยวผมเรียกใช้กล้องก่อน นี้นะครับที่ผมเคยสอนไป ถ้าเรากดเปิดปิดเนี่ยเราก็สามารถกดเปิดปิดผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ หรือเราจะทำในมือถือก็ได้นะฮะ นี่ก็เป็นปุ่มนี้ปุ่ม การใช้งานต่างๆของ แอป Blynk IoT นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนขั้นตอนการ อันนี้เริ่มแรกแล้วก็สมัคร เดี๋ยวผมลบอันนี้ไปก่อนก็ได้ delete วิธีการ delete ก็คือ copy คำว่า delete นี่นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ติ๊กเครื่องหมายถูกอันนี้นะครับ แล้วก็กด delete ไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมเหลืออันนี้ไว้ก่อนนะฮะ อันนี้เป็นวัดอุณหภูมิความชื้น นี่นะฮะ อันนี้วันนี้จะยังไม่สอนอันนี้นะครับ ผมมาสอนการสมมติเริ่มต้นก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูล ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่เขตเวลาที่เราใช้งานก็คือ บวก 7ไปนะครับ คือ Bangkok ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ นี่นะ +7 Bangkok ตั้งค่าเสร็จกด save นะครับ ก็มาดูที่ หน้านี้นะครับ หน้านี้ถ้าสมมุติว่าเราสมัครเข้าใช้งานใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะยังไม่มีนะฮะ ให้เรากด new template เข้าไป ตั้งชื่อโปรเจกต์ ผมตั้งอันนี้แล้วกัน แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่เราเลือกใช้ อันนี้ผมเลือกใช้ ESP8266 หรือใครจะเลือกใช้ ESP32 ก็ได้นะครับ ผมใช้ ESP6 Wi-Fi การ Connect ก็คือ Connect ผ่าน Wi-Fi กด done ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้อง ก๊อปไปวาง เป็นคีย์สำคัญที่เราจะต้องก๊อปไปวางในโปรแกรม Arduino นะครับ แล้วก็ ส่วนสำคัญอีกอย่างก็คือ มาที่ Data Stream นะครับ เราต้องมาสร้างปุ่มใน Data Stream ก่อน ก็ อันแรกผมให้ใช้เป็น สวิตช์1ไปแล้วกัน พินที่เราเลือกใช้ก็ผมเลือกใช้พิน1นะฮะ อันนี้ประเภทของ Data ก็คือ จะเป็น integer หรือเป็น double ก็ได้นะครับ ผมใช้ double ก็ได้ อันนี้หน่วยก็ไม่ต้องใส่นะครับ ที่สำคัญคือจะต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ Export to Automation นะครับ เพื่อจะให้เราตั้งเวลาอัตโนมัติได้ ประเภทที่เราใช้ก็คือ switch นี่เป็น integer แล้วกัน ใช้เป็นสวิตช์นะฮะ สวิตช์นะครับ แล้วกดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสี สมมติผมชอบสีฟ้า เลือกสีฟ้าไปแล้วกัน ก็ทำแบบนี้ไปจนครบ6อันนะครับ สวิตช์ แล้วก็พินก็เลือก2ไปนะครับ อันนี้เป็น integer ไป หน่วยไม่ต้องใส่นะครับ ลงมาที่นี้ติ๊กถูก ก็ทำครบ 6 อันแล้วนะครับ ก็กด save แล้วก็มาดูที่เว็บ dashboard นะครับ กด edit เลือกสวิตช์ที่เราจะใช้เข้ามานะครับ เลือกสวิตช์เข้ามา กด copy ไป 6 อัน แล้วก็มาเลือกอันนี้นะครับสวิตช์1ก็เลือกไป อันนี้เราจะให้โชว์ on off ไหมถ้าโชว์ on off hide name ไหมถ้าไม่ hide name ก็ไม่ กด save ไปนะครับ ก็ทำแบบนี้ไป จนครบ 6 อันเหมือนเดิม ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด save นะครับ นี่มาแล้ว แต่มันจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ เราไปที่โปรแกรม Arduino ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ example นะครับ ไปที่ Blynk Agent นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ดที่เราใช้เป็น ESP8266 มันก็จะขึ้นตอนนี้มานะครับ คีย์สำคัญคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องเอาข้อมูล ตรงนี้มาใส่นะครับ แล้วกดคลิก Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Arduino แล้วก็กดวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ของเรา แล้วตรงนี้เราใช้บอร์ดอะไรเราก็เอาคอมเมนต์ออกนะครับ เราใช้ Node MCU นะครับ นอกนั้นเราก็เอาไว้ แล้วเราก็เอาโค้ดมาใส่ ซึ่งเดี๋ยวผม เปิดอันที่ผมทำไว้แล้วกัน อันนี้นะ เมื่อเราเอาโค้ดมาใส่แล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้ กดวางอันนี้ไปใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดในการควบคุมสั่งงาน relay นะครับ นี่เราเสียบสายไปกับบอร์ด Node MCU นะครับ แล้วก็มาทำการกำหนดพอร์ตที่เรากำหนดก็เป็น Node MCU นะครับ ตัวนี้นะฮะ 1.0 แล้วก็มากำหนดพอร์ตที่เราใช้อยู่ แล้วนะผมเสียบหลายสาย น่าจะเป็นพอร์ต 5 ลอง อัปโหลดดูนะครับ ได้ไหม อัปโหลดได้นะครับ แสดงว่าถูกพอร์ต ถ้าเสียบไม่ถูกพอร์ตหรือเลือกพอร์ตไม่ถูกก็มันก็จะอัปโหลดไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่อัปโหลดสำเร็จนะครับ เราก็ลองใช้งานดู ทำไมไม่ขึ้น นะฮะ หลังจากนั้นให้เราไปที่โทรศัพท์นะครับ ในโทรศัพท์เราก็เลือก Blynk IoT ตัวนี้นะฮะ ผมล็อกเอาท์ไปก่อน ขั้นตอนนี้ถ้าใครเพิ่งสมัครใหม่ก็กด Sign up ไปนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลที่เราสมัคร Blynk IoT ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กด continue ไป แต่นี้ผมสมัครไว้แล้วแต่ผมล็อกอินดู ล็อกอินมาแรกๆให้เรากดไปที่ Add New Device นะครับ กด Connect to Wi-Fi กด Ready นะครับ อันนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นชื่อ Blynk Relay 6 มา เรากดเชื่อมต่อไปนะครับ รอมันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่ง เลือก Wi-Fi ที่เราใช้นะครับ กด Continue กด Continue ไป กดดันไป มันก็จะขึ้นหน้าตามาให้สร้างปุ่มกดนะครับ วันนี้ผมจะสอนปุ่ม button ปกติไปกันนะครับ button จะมี อยู่ 3 ปุ่มนะครับ จะมีปุ่ม button ธรรมดา แล้วก็ Stylus Button แล้วก็ Image Button นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มสวิตช์อีกอันหนึ่งให้เราเลือกใช้ แต่วันนี้เดี๋ยวผม ใช้งานแค่ button ปกตินะครับ ให้กดตัวนี้นะกดโคน แล้วก็ปรับตำแหน่งนะครับ ตามที่เราต้องการ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อน แล้วก็ไปเลือกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มหนึ่งให้ใส่ชื่อ ที่เราตั้งไว้นะครับสวิตช์หนึ่ง เลือก Data Stream เป็นสวิตช์หนึ่งนะครับ กดตรงนี้เลือกที่สวิตช์นะครับ ถ้าเลือกที่พุทมันจะเป็นกดติดปล่อยดับนะครับ เลือกสี สีฟ้า ก็ทำไปจนครบนะครับ ทำจนครบโคสวิตช์ก็กด ออกไปนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะกด เปิดปิดได้ ท่านี้เราก็ใช้งาน relay ได้แล้วนะครับ เรามาดูที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าไปที่ dashboard นี่ก็จะขึ้นให้เราใช้งาน เราสามารถสั่งเปิดปิด ทางนี้ได้เหมือนกัน นี่นะจะเห็นว่าถ้าเรากดในโทรศัพท์ในคอมก็จะ Active เหมือนกันนะครับ ปุ่มสวิตช์มีให้เลือกใช้หลายอันนะครับ จะเป็น ไอคอนก็ได้ Image ก็ได้ หลายอันเดี๋ยวผมค่อยมาสอนแล้วกันนะครับ วันนี้เอาแค่ใช้งานได้ การใช้หลักๆสำคัญ Blynk ก็จะใช้คู่กับโปรแกรม Arduino นะครับ แต่ Blynk Agent ตัวนี้เขาทำมาให้เรา Connect ง่ายนะครับ ก็สะดวกดีฮะ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอ จบรีวิว Blynk 2.0 ไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ